โซนไปโซนไปประตูเหลือประมาณ60-70 เปอร์ละ โจตอนนี้รถแตกยัง
แตกแล้วแตกแล้วพันแล้วว่าแตกแล้ว
แปลงใหม่แล้วขับมาเลยแปลงใหม่แล้วขับมาเลย แปลงใหม่แล้วขับมาได้เลยนะครับ แปลงเป็นหน้าไม้ยิงรถใหม่มันได้นะครับแปลงเป็นหน้าไม้ยิงรถใหม่มันได้นะ เข้าสะพานเลยแปลงรถไฟเข้าสะพานได้เลยใครไม่มีเอมี่แล้วอะแปลงรถไฟเลย แปลงเป็นรถไฟเล่นตรงสะพานได้นะครับโกงรถไฟอะ โอเคปาร์ตี้1 2 3ค้ำตรงประตูไว้อย่าให้มันหลุดเข้าประตูมานะครับที่เหลือไปตีหินกลางที่เหลือไปตีหินกลางปาร์ตี้1 2 3ปาร์ตี้โหดอ่ะคนมากกว่า4 ล้านพยายามไปค้ำตรงประตูไว้ที่เหลือไปตีหินกลางก่อน หน้าไม้ชาร์จยิงใส่หินกลางครับหน้าไม้ชาร์จยิงใส่หินกลางครับ แล้วก็ใครผลมายามาใครแมวมาใครมีฮานาโกะก็วนกลับไปตรงประตูแล้วใช้เคลียร์คนก่อนนะแล้วค่อยกลับมาตีหินก็ได้
มีรถเกาหลีมาคันนึงครับ
โจฝากคอดองหินหน่อย เอาให้ได้แล้วมูไปตีอีกทางหนึ่งแล้วก็ดองไว้เลยทุกคนเดี๋ยวเราจะโฮหินนะเราไม่ต้องตีแตกนะ มีรถใหญ่มาคันหนึ่งด้านขวาแปลงหน้าไม้เคลียร์หน่อยครับใครเป็นหน้าไม้มายิงเคลียร์หน่อย
รถเข้า2 คันครับ
วิสาพยายามมาดักตรงประตูไว้พยายามมาวางบ่อปลาตรงประตูไว้ครับวิสา
แตกคันหนึ่งครับ
กลางหยุดนะกลางหยุดนะกลางหยุดนะโฮหินนะครับ ตีรถใหญ่ไหมแตกด้วยนะ
แตก2ครับ
โอเคครับโฮไว้โฮไว้
อย่ายิงอย่ายิง
โอเคทุกคนตอนนี้เรา โอเคตอนนี้วิตามินซีจะได้บ้านขวาเนาะเราจะได้บ้านกลาง โอเคยังไงเราก็ได้บ้านแล้ว เราไปอุดคนตรงประตู5ไว้ครับอุดตรงสะพาน5ไว้ แล้วก็ทีมช่างวิ่งไปขุดแร่ให้หน่อยทีมช่างวิ่งไปขุดแร่ให้สัก 3,000 บวกไปเลยครับ ใครก็ได้ตีใกล้ก็ได้ตอนว่างๆเนี่ยวิ่งไปขุดแร่เลยวิ่งไปขุดแร่เลย โซนไหมนะโซนตรงสะพานไหมนะ เล่นเหมือนเรากันบ้านเลยนะไอโซนกลางอ่ะจะให้4 ล้านบวกอ่ะไปเล่นนะครับส่วนประมาณ3 ล้านต้นๆอ่ะเล่นหลังประตูข้างในไปเลยนะ มันจะได้ยืนง่าย
ต้องบอกวิซีหยุดตีนะพี่แคนวิซีเขาถล่มเละเลย
วิตามินซีฝากคอด้วยนะไม่ต้องตีหินแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโฮไว้ก่อนนะฝากคอหน่อยฝากคอหน่อย หยุดตีหินได้เลยนะตอนนี้ โอเคทีมช่างไปขุดแร่หน่อยทีมช่างไปขุดแร่หน่อย มันโถเข้าไปแล้วนะไอ ประตู5มันเริ่มโถเข้าไปแล้วนะครับรับโถมนะ เล่นเหมือนกันบ้านเลยเล่นเหมือนกันบ้านเลยใช้ skill play ใช้ sense เกมเล่นเอาเลยครับจังหวะไหนควรฮานาโกะจังหวะไหนควรแปลงร่างคิดเอาเองเลย
เขาโถมตีกลาง
อืม
ถ้าแตกแล้วก็แค่กันไม่เป็นไร เหลือ25นาที พยายามกันบ้านไหมครับพยายามถ่วงไว้ให้นานที่สุด โอเคตอนนี้แรกเรา3,000
อ้าว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันบ้านไปกันบ้านไปเล่นโลเดิมนะปาร์ตี้1ซ้ายปาร์ตี้2กลางปาร์ตี้3กัน4ครับ แล้วก็ตีช่าง standby ขุดไว้แล้วก็ฝั่งวิตามินซีจะขุดทางขวานะที่เราคุยกันไว้ส่วนฝั่งกิวเราจะขุดทางซ้ายครับนัดเตืองอยู่ไหม นัดเตืองหรือโจก็ได้โอเคฝากกันประตูซ้ายครับฝากคอประตูซ้ายกัน
อยู่
ส่วนวิตามินซีเขาจะคอกันประตูฝั่งขวานะ ก็คือประตู1 2 5เรากันประตู3 4 6วิตซีจะกัน โอเคมา
เอ้ยมัน
สะพานใกล้เสร็จแล้วครับ
ประตูสอง
ประตู2โถมนะครับประตู2โถมนะ ตอนนี้กิวมันลงแค่ประตู2นะทุกคนปาร์ตี้1 3กลับมากันประตู2หนักก่อนครับ กลับมาเคลียร์คนตรงสะพาน2เลย แบบนี้แหละ ถ้ามีคนเยอะเมื่อไหร่ก็แปลงมายาใช้แมวไปครับ แล้วก็กับระเบิดวางเป็นแนวยาวนะอย่าวางกระจุกกันหน้าประตูนะครับ โอเควอร์มกับคิมพยายามดูไว้นะตอนนี้มันเกิดแค่จุด2แล้วก็กันจุด2หนักๆไว้
ได้ครับโอเคครับ
แล้วก็ใครเห็นมันซ่อมพยายามโถมสะพานฝั่งไหนซ่อมสะพานฝั่งไหนสะพานฝั่งไหนเสร็จเนี่ยคอเลย รถใหญ่มาฝั่งไหนคอได้เลย
โอเค
โอเค ตอนนี้เรายังไม่ต้องรีบแปลงหน้าไม้กับรถไฟนะครับรถไฟเราค่อยแปลงไว้จังหวะที่ประตูพังเนาะแล้วก็ไว้เล่นทางแคบๆส่วน
ประตู สะพานสองซ่อมเสร็จแล้วนะ
สะพาน2ซ่อมเสร็จ
เตรียมรับ
แล้วก็หน้าไม้ไว้แปลงตอนรถใหญ่มันดันเข้าประตูนะครับทีมช่าง standby นะ ประตูสะพาน2
เอ่อ
ไปแล้วแล้วประตูสองมาแล้ว
ซ่อมเสร็จแล้วนะครับแต่ว่ารถใหญ่ยังไม่มา
เอมี่นะ
skill เสร็จก็เดินออกมา skill เสร็จก็เดินออกมา save ชีวิตไว้ครับ ไม่ต้องไปยืนแช่
กดทองกับฮิวใหญ่กดทองกับฮิวใหญ่ได้เลยครับ
normal attack ประตู2รถใหญ่โถมนะเตรียมตัว รถใหญ่โถมเตรียมตัวแปลงหน้าไม้ช่าง standby กดทองครับกดทองกดทองหน้าไม้ชาร์จยิงใส่รถใหญ่
กดแล้วกดแล้ว
เคที่ทุกคนที่ตายอ่ะแวะขุดแร่สักครั้งสองครั้งแล้วเดินมาต่อไม่งั้นแร่ไม่ทันครับแล้วก็ทีมช่าง
รถแตกครับ
standby ขุดยาวๆเลยน้อยกว่า3ล้านตอนนี้ผมขอช่วยไปช่วยขุดด่วนเลยไม่งั้นแร่ไม่พอกดทองแน่นอน น้อยกว่า3ล้านแล้วก็ตีใกล้ไปช่วยขุดก่อนด่วนๆ
ประตูหนึ่งซ่อมเสร็จแล้วครับ
โอเคประตูหนึ่งก็ซ่อมเสร็จนะสะพานทุกคน
สะพานหนึ่ง
ปาร์ตี้หนึ่งกันประตูหนึ่งไว้ครับปาร์ตี้สองก็กันประตูสองส่วนปาร์ตี้สามก็ move 1 2เอาตามคนเยอะ ตอนนี้ทุกคนช่วยกันขุดแร่ก่อนตอนนี้ยังว่างๆนะช่วยกันขุดแร่เลยช่วยกันขุดแร่เลยด่วนๆขุดแค่ฝั่งซ้ายครับคิวเรา ไม่งั้นแร่ไม่พอขุดได้3,000ก่อนแล้วค่อยมายืน ยิงอาชีพตีใกล้ช่วยกันขุดเลยด่วนๆครับ ใครที่ตายแล้วเกิดใหม่วิ่งไปขุดแร่ก่อนทีสองทีแล้วค่อยวิ่งมาเติมครับ โอเคตอนนี้ยังไม่มีรถใหญ่เนาะกันไปก่อน โอเคโอเคสวยครับสวย3,500บวกแล้วอ่ะกลับมาคนที่ไม่ใช่ทีมช่างกลับออกมาครับกลับออกมาแร่พอละ ออกมาได้เลยออกมาได้เลยให้ทีมช่าง standby ขุดไป รถใหญ่มาทางไหนใครเห็นรถใหญ่รีบ call นะ ส่วนตี้1 2 3โดดไปเล่นได้เรื่อยๆครับ โอเค คิมกับวอร์มดูให้หน่อยว่ากิวพันเราได้เกาะกลางไหมเกาะกลางเรามีใครยึดอยู่บ้างตอนนี้
ประตูสาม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 นะครับประตูสามนนท์นะ
ประตู3กดทองครับวิตามินซี กดทองหน่อยโอเคประตู3แตกนะทุกคนไป move ไปประตู3ด่วนเลยน่าแตกแล้ว
ตอนนี้เกาะ
แตก
โอเคประตู3แตกไม่เป็นไรทุกคนไปกันส่วนใครที่วางแถบได้เน้นวางแถบเป็นทางยาวตรงประตู3ครับปาร์ตี้1 2 3ตอนนี้ไปออประตู3ก่อนส่วนดงหลักที่เหลือเดี๋ยวรอ move เอา
ตีช่างโยกมาเล่นประตู5กับ6เลยก็ได้นะครับ ให้ตีอื่นเขาเล่นข้างนอกไปเลย
วากิวได้เกาะกลางเราแล้วครับคุณแคน
โอเควากิวได้เกาะกลางเราอาเกเซอร์ญี่ปุ่นครับ
อาเกสเซอร์ที่พันกับเนโกะได้แค่เกาะเล็กครับ
โอเคครับโอเค โอเคทุกคนตอนนี้ประตูแตกใช่ไหมถ้าเห็นคนโถมมาใช้ sense ดูเลยนะแปลงเป็นรถไฟใช้ได้เลยตรงสะพานเนี่ยรถไฟมันจะโกงมากทางแคบ แปลงเป็นรถไฟไถ่มันไปเลย
ฝากเคลียร์คนตรงจุดกระโดดด้วยได้ไหมครับ ไอจุดกระโดดอะถ้าเขายึดได้อะฝากเคลียร์ตรงนั้นหน่อย
โอเคครับ
ไม่งั้นเขาโดดเข้ามาข้างใน
โอเคน้องอ่านโฟกัสจุดกระโดดแล้วนะน้องอ่านเป็นแอด โอเคดันไปตอนนี้มันก็ยังเกิดจุด2อยู่นะ
ประตูสามรถมาครับคันหนึ่ง
สาม สามรถมา
สามรถมาโอเคคนที่จะแปลงหน้าไม้ standby ชาร์จยิงครับ สามรถมาสามรถมาดงหลัก move มาเลยดงหลัก move มาเลยรับโถมนะรถใหญ่มาแล้วนะรับโถมไปเลยมันโถมแน่นอน skill รับโถมเลยครับ ประตู3แปลเป็นเอมี่ไถมันกลับไปแปลเอมี่ไถมันกลับไป อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้มันเข้ามาฆ่ามันให้หมดครับ โอเคสวยสวยสวยมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว
รถเหลือประมาณ 20%
รถใหญ่มันยังอยู่นะรถใหญ่มันยังอยู่นะ โถมมาเลยโถมมาเลยรถใหญ่มันเหลือ30เปอร์ทุกคนที่อยู่สะพาน3โถมเข้ารถมันโถมเข้ารถมันครับ โถมเข้ารถมันโถมเข้ารถมันดันไปยาวๆ มันพยายามถอยนะมันพยายามถอยนะ คนที่3ล้านระวังสะพานซ้ายด้วยนะครับระวังสะพานซ้ายด้วยนะเคลียร์ก่อนนะ โอเคโอเคโอเคเตรียมกลับนะเตรียมกลับอย่าดันลึกเกินเตรียมกลับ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 
มันเปลี่ยนจุดเกิด
โอเคมันเกิด2กับ3มันแยกกันเกิด
อือฮึ
โอเคทุกคนกลับมาเล่นหลังประตูเหมือนเดิมให้ปาร์ตี้1 2 3แล้วก็คน4ล้านบวกเท่านั้นที่เล่นข้างนอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราช่วยคอรถใหญ่เหมือนเดิมเหลือ19นาที ตอนนี้หน้าไม้เราเหลือ57นะปืนไฟเราเหลือ81คนที่จะแปลงหน้าไม้แปลงตอนรถใหญ่มาเท่านั้นนะครับตอนนี้ต้อง save ไว้ก่อนหน้าไม้ save หน้าไม้ไว้ก่อนเลยนะ
รถใหญ่อยู่จุดเกิดสองนะ
อะไรนะโจ
รถใหญ่มันจอดอยู่หน้าจุดเกิดสอง
โอเค
ประมาณ20%
โอเค ตี้1 2 3ที่เล่นด้านนอก พยายามออกไปตีรถใหญ่ตรงจุดเกิด2นะครับพยายามดันออกไปลดเลือดรถใหญ่เรื่อยๆ3เตรียมโถมนะเตรียมรับโถมประตู3เตรียมรับโถม เข้ามาแล้ว แปลงรถไฟได้แปลงรถไฟได้แปลงรถไฟได้อย่าแปลงหน้าไม้ อย่าให้มันเข้ามาอย่าให้เข้ามา สวยสวยแบบนี้แหละ โอเคที่เหลือก็เก็บแมวเก็บแปลงร่างไว้รอเตรียมรับโถมอีกครั้งหนึ่งครับ แร่ยัง 4,500 เหมือนเดิมได้อยู่
ประตูสี่ทำไมเลือดลดอ่ะมีคนไปตีเหรอ
เดี๋ยวไปเช็คให้วิตามินซีเช็ค3กับ4ไว้นะครับประตู
มีคนมันไหลอยู่
ฝากเช็คฝั่งขวานะ ถ้ามีรถใหญ่มาคอเรียกพวกผมได้นะครับเดี๋ยวจะส่งดงหลักไปช่วยเคลียร์รถใหญ่ให้ โอเคการไปเนาะไม่มีอะไรจังหวะนี้
สามโถมครับ
3โถมครับ3โถมดงหลักเตรียมตัว คนชื่อวีอย่าเพิ่งแปลงหน้าไม้นะผมแปลงหน้าไม้อยู่รอใช้แปลงหน้าไม้ยิงเคลียร์รถใหญ่อย่างเดียวนะครับ อยู่ในดินไหมเอ่ย รับโถม3 นะ
สามสาม สามเล็กสามเล็ก
3โถมมาแล้ว3โถมมาแล้วครับทุกคนมากัน3ด่วนทุกคนมากัน3ด่วน ช่าง standby ประตู6ด้วยนะเผื่อมันเข้าประตู6มันเข้าประตู6นะแต่ยังไม่เห็นรถใหญ่นะครับ อย่าเพิ่งกดทองนะถ้ายังไม่เห็นรถใหญ่อย่าเพิ่งกดทองนะเก็บแร่ไว้
ประเด็นตอนนี้คือไม่เห็นคน
ถ้ายังเคลียร์คนไม่หมดกดก่อนได้เพราะแร่เราเหลืออยู่กดก่อนทีนึงไปกดก่อนทีนึงแร่เราล้นๆอยู่ แล้วก็ทีประตูไป
รถมาครับรถมา รถมาประตูสาม
โอเคคนที่ต่ำให้4ล้านออกไปเล่นข้างนอกเท่านั้นครับถ้ามันดันมาชั้นในอ่ะให้4ล้านออกไปเล่นด้านนอกเท่านั้นนะ
รถมาแล้วครับรถมาแล้วครับ
เค เคลียร์คนไปครับเคลียร์คนไป
รถแตกเรียบร้อยครับ
แตกครับ
โอเค save หน้าไม้ไว้นะอย่าเพิ่งรีบแปลงอย่าเพิ่งรีบแปลง
รถเขาเหลือคนละสองคันนะ
โอเครถเขาเหลือคนละ2คัน ฝั่งละ2คัน โอเคทีมช่างฝากขุดแร่ให้เต็มด้วยครับทีมช่างเดินไปขุดแร่ให้ผมหน่อย กันสามไว้วางเนี่ยสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่อยากให้วางกับดักระเบิดตรงประตูที่ยังไม่แตกครับมันจะ วางตรง จุดที่เราต้องการจะกันอะได้น้อยกว่าเดิม วางเป็นทางยาวได้เลยนะ ทางวางการวางแถบอะทางยาวตรงสะพาน5และ6อะตรงทางเข้าประตู5และ6ที่เป็นทางแคบเห็นไหมผมอยากให้มันมีทุกรอบเลยครับเวลาเรากันบ้าน
แคนเซตใหม่มา
โอเค การไปเนาะ15 นาที วอลกับคิมเดี๋ยวผมขอช่วยกันดูนะครับเดี๋ยวพอถึงเวลาหนึ่งอ่ะ
อือฮึ
กิวลามันต้องมูฟไปเอาบ้านกลางดูให้ผมหน่อยว่ามันไปลงบ้านไหน
โอเค ได้ครับโอเค
ดูจังหวะ พยายามเดินไปสเกลว่ามันเริ่มถอนกำลังตอนไหนแล้วมันไปลงบ้านไหนเดี๋ยวเราจะโดดไปตาม
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวน้าเตือนกับโจ ผมจะให้ standby call บ้านใหญ่ให้นะครับ ตอนที่เราโดดไป ตีลา เพราะตอนนี้มันเหลือรถฝั่งละ2ละ
อ่า
โอเคเล่นไปไม่มีอะไรตอนนี้เล่นไป
เหลือ เหลือสัก10 นาทีอ่ะมันน่าจะ move ละไม่งั้นมันไม่ได้บ้านแน่
ใช่ส่วนเกาะของเรา โดนเลี้ยงอยู่ฮะโดนไอ้พันที่คุณแคนบอกอะเลี้ยงอยู่
กิวลายังมีเกาะอยู่
ใช่ใช่
กีฬามีเกาะโอเคไม่เป็นไร
เกาะกลางเราโดน อาเกสเซอร์เลี้ยงมาอยู่ฮะ
ทุกคนเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวผมขอดูด้วยอีกอันนี้ ลาบนซ้ายแสดงว่าญี่ปุ่นบุกลาไม่เข้า วากิวมีบ้าน เอ้า
ส่วนบ้านอ่ะของเราโดน
แล้วบ้านเราเขายังไม่มาเอาเหรออาเกเซอร์เลี้ยงไว้อยู่โอเค
เขาเลี้ยงอยู่
ลาก็โดนเลี้ยง
เลี้ยงอยู่เลี้ยงอยู่
get
ลาก็โดนเลี้ยงนะ
ลาก็โดนเลี้ยง
ใช่อีก5% แตก
อ๋อ แสดงว่าฝั่งคุณเป็ดไปเลี้ยงไว้ดิ โอเค โอเคโอเคมา การบ้าน เดี๋ยว10 นาทีเดี๋ยวช่วยผมดูอีกครั้งหนึ่งนะคุณวองกับคุณคิม
โอเคครับ ครับได้ครับ
ประตู3เตรียมนะเตรียมนะ โอเคมันเริ่มโถมนะคนเริ่มเตรียมรับโถมเลยแปลงปืนไฟรับโถมเลยแปลงมีดรับโถมเลยครับมาแล้วมาแล้ว รับโถมรับโถมประตู3
มันยึดแท่นกระโดด
ใช้หมดใช้หมดใช้หมด ตีแท่งกระโดดคืนด้วยครับตีแท่งกระโดดคืนด้วย
ยึดให้อยู่ยึดให้อยู่ฝากเคลียร์คนหน่อย
เคลียร์คนเคลียร์คนขอลังเคลียร์คนด่วนประตู3ด่วนด่วน
ได้คืนละ
คนยังทะลักคนยังทะลัก เคสวยครับสวยครับเคลียร์ต่อไปเคลียร์ต่อไปวิ่งไปเติมวิ่งไปเติม วิ่งไปเติมด่วนๆวิ่งไปเติมด่วนๆ โอเคคนที่พลังไม่เยอะมากก็พยายามเล่นหลังประตูไว้ก่อนนะครับถ้าเห็นว่าเขาเริ่มโถมมาให้แค่4 ล้านบวกๆออกไปเล่นข้างนอกนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนเอมี่กวาดตายหมดมันจะไม่มีคนช่วยกันนะครับ
ประตูสองมีคนมาตีนะนิดหน่อยสองคน
โอเค โอเคเตรียมตัวดูนะว่าพวกมันไปไหนอีก3 นาที
อือฮึ
ถ้าตามแผนการคือบ้านลามันโดนเลี้ยงไว้อะเดี๋ยวพันเราน่าจะได้บ้าน
ใช่ใช่ปันลาเป็น
เราแค่ไปขัดแข้งขัดขามันก็พอเพื่อวันต่อไปมันจะได้ขึ้นบ้านใหญ่ยาก
ส่วนวากิวโดนบุก7 คิว
ตอนนี้หน้าไม้เหลือ55โอเคทุกคน สวยมากครับ ถือว่ายังฟังกัน หน้าไม้55ปืนใหญ่56พออยู่พออยู่ โอเคจังหวะนี้ว่างใครวางกับระเบิดได้เห็นไหมตรงสะพานทางแคบอะไปวางเป็นทางยาวไว้เลยนะไปวางเป็นทางยาวได้เลย
เออเซตใหม่มาแล้วนะแค่
โอเคครับ
จอดแล้วจอดแล้ว
ตรง3ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค โอเคเตรียมตัวนะคนที่พลังนั้นคนที่พลังไม่เยอะมากพยายามหลบมาเล่นหลังประตูนะครับ เตรียมรับโถมนะเตรียมรับโถมนะเตรียมรับโถมนะ
มาละ
แปลเป็นรถไฟรับโถมได้เลย มันมาละ skill หมดเดินออก skill หมดเดินออกครับอย่ายืนแช่ โอเคสวยมันดันมาไม่ได้สวยมากทุกคนสวยมาก โอเคเก็บมายาไว้ก่อนยังกันไหวอยู่นะใครยังไม่แปลงร่างเก็บไว้ก่อน เหลือเวลา11นาทีใครมีหิน rune อะไรอย่าลืมเอามาใช้นะครับอย่าลืมเอามาใช้นะพวกหิน rune พวกอะไรเงี้ย โอเครถไฟเหลืออยู่48
หมดละ
มีเอมี่2ตัวนะตรงสะพานมันกำลังจะโถมอีกครั้งหนึ่งนะมันกำลังจะโถมสู่อีกครั้งหนึ่งนะเตรียมตัวกันครับเตรียมตัวรับโถมนะโฟกัสให้ดี
เข้าแล้ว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 
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วใช้หมดเลยมีอะไรใช้หมดเลย
เอมี่
กันไปกันไป โอเคคนที่เดินด้านหน้าเดินไปดูให้หน่อยเห็นว่ามันคนมันเริ่มย้ายเกาะปั๊บรีบบอกผมเลยผมจะให้วอร์มกับคิมไปช่วยดูว่ามันลงบ้านไหน
เอมี่แตก
อือฮึ
เอางี้ดีกว่าตั้งแต่ตอนนี้เลยวอร์มกับคิมกระจายไป2เกาะครับไปดูว่ามันลงเกาะไหนให้ผม
เอา
เกาะกลาง
วอลเดี๋ยว
คิมเดี๋ยว
เดี๋ยวคิมไปขวาล่าง คิมไปขวาล่างกับซ้ายล่างวอลไปซ้ายบนกับขวาบนนะ
โอเค
ได้ได้ได้ ผมไปดูก่อเราไป
ฝากไว้ดูบ้านวากิวด้วยนะว่าประตูกี่เปอร์เซ็นต์กันไหวไหมอะไรอย่างงี้เนาะ
ก่อเรายังเลี้ยงอยู่
ครับผม
ช่างฮิว
ตอนนี้
เอ่อ
ประตูหนึ่งได้นะครับว่างๆช่างไปฮิวประตูหนึ่งได้นะ เหลือ10 นาที
แคนครับเราต้องเอาเกาะกลางกับเกาะเล็กไหมครับ
เดี๋ยวเกาะเล็กอะเอาได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเกาะกลางเดี๋ยวผมขอดูอีกทีหนึ่งนะ แต่คิดไว้ว่าจะไปตีเกาะกลางซ้ายล่างอะคุณเก่ง
มันเอารถมาตอกประตูหนึ่งนะ
โอเคโอเคไปดงหลักไปเคลียร์ประตูหนึ่งก่อน ดงหลักไปเคลียร์รถตรงประตูหนึ่งก่อนครับ ตอนนี้เกาะเล็กเดี๋ยวผมฝากทางวิตามินไปยึดให้หน่อยได้ไหมครับเกาะเล็ก วิตามินยึดเกาะเล็กให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวเกาะกลางเดี๋ยวพวกผมดูอีกทีหนึ่งว่าจะบุกบ้านไหน โอเคครับ
วากิวโดนกิวบลีสกับแล้วก็มีลามาสเกลอยู่
โอเคเขากันไหวอยู่ไหมตอนนี้วากิว
เกาะขวาล่างครับ ตอนนี้ประตูหนึ่งแตกครับสี่กับห้าเลือดลด นิดหน่อย
แต่ว่ามีแบบพันอ่ะคอย save อยู่ทีมผมเห็นพันเขาคอย save อยู่
ถ้าลามันไปลงเพิ่มหรืออะไรเงี้ยรีบบอกผมนะผมจะส่งคนไปช่วย
พันของวากิวอ่ะ
ได้ครับได้
โอเคทางเกาะเล็กเดี๋ยวเราฝากวิตามินเดี๋ยวเราหาบ้านกลางบุก ผมดูก่อนแป๊บนึง ตอนนี้คนที่อยู่เกาะใหญ่พวกลามันเริ่มหย่อนไปได้ยังมันเริ่มย้ายกันยังดูให้ผมหน่อย
กลางลุกนะ
แต่พวกป่านยังอยู่
ยังครับยังครับยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่ครับ
ป่านยังอยู่
โอเคครับงั้นกันไปก่อนกันไปก่อน
ผมไปลึก
กันไปก่อนแล้วกันเนาะถ้ามันยังไม่ย้ายอะผมเอาชัวร์นะ ไม่ได้บ้านใหญ่ไม่เป็นไรเอาบ้านเล็กน่าจะบุกง่ายอยู่เอ้ยไม่ได้บ้านกลางไม่เป็นไร กันไปก่อนกันไปก่อน ทุกคนตอนนี้ตรงทางสามอะค่อนข้างเยอะนะครับเตรียมตัวรับโถมนะ มันแห่อยู่ตรงจุดเกิดสามนะครับทางสะพานสามอะระวังเตรียมรับโถมสะพานสามได้เลย ช่างพยายามไปฮิวประตูหนึ่งไว้แล้วก็ทีมช่างขุดแร่ให้เต็มครับตอนนี้อยู่4,000เตรียมรับโถมประตูสามเตรียมรับโถมดันเข้ามาแล้วนะดันเข้ามาแล้วนะมีอะไรใช้หมด ดันสวนมันไปเลยดันสวนมันไปเลยทุกคนตรงสะพานสามอะดันสวนมันไปเลย ดันออกไปครับดันออกไปดันออกไปฆ่ามันดันออกไปฆ่ามันให้หมด ดันออกไปฆ่ามันให้หมด คนมันเริ่มน้อยแล้วดันออกไปให้ผมหน่อยผมอยากดูว่า ข้างนอกเป็นยังไงดันออกมาเลยดันออกมาเลย
บ้านที่โดนดองน่าจะใกล้แตกแล้ว
บ้านน้องตรงไหนครับน้าเติงบนซ้ายหรือ
ใช่ใช่
เอบ้านเราอ่ะบนขวา
ว่า โอเคโอเคคิวเรา
เขาจองมานานแล้วครับใช่ใช่
เพราะ มันแจ้งเตือนคิดตันเลื่อนรถแล้ว
อือฮึ
เออวากิวประตูสามกำลังจะแตกครับ ตอนนี้ก็คือหนึ่งกับสามแตกแล้ว
โอเคครับ ลามันไม่ได้เป็นลงเพิ่มใช่ไหมบอ
ไม่ครับตรงบ้าน
อ๋อคิม
เออ
ตรงวากิวอะ
เป็นกิวไม่ครับมีแต่บรีส
โอเค
กิวญี่ปุ่นบรีสกับญี่ปุ่นครับ
เขาท่ากันไหวไหม
ดูเดี๋ยวขอ
ประเมินให้ผมหน่อย
ได้ครับ
โอเคบ้านเราอ่ะบ้านเราผมคิดว่าไหวแล้วแหละเดี๋ยวจะฝากโจกับน้าเตืองคอยคอนะ
คิดว่า คิดว่าไม่ไหว
โอเค
ได้ครับ
เออ
คิมคิดว่าไหวใช่ไหมครับ
แค่ไม่ไหวครับไม่ไหวไม่ไหว
โอเค
ไม่ไหวไม่ไหว
โอเคทุกคนฟังทุกคนฟังโจนะเต๋อแล้วก็ทีมช่างทุกคนอยู่กันบ้านแล้วรายงานให้ผมส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะบุกไปช่วยวากิวนะครับ
ถ้า
เราบุกไปช่วยวากิวก่อนนะ โดยการจะเกิดจุดหนึ่ง
มากันไว้แล้วใช่ปะ
มาบุกแล้วโดดไปทุกคนโดดไปก่อนทุกคนโดดไปก่อน
กิวลาไปหมดแล้ว
กิวลาไปหมดแล้วมาเลย ทุกคนโดดมาเคลียร์คนครับ เคลียร์รถเลยเห็นรถไหมเห็นรถไหมวิ่งตามรถวิ่งตามรถแปลงหน้าไม้ยิงรถใหญ่เลยครับ วิ่งตามรถมันไปวิ่งตามรถมันไปแปลงหน้าไม้ช้ายิงใส่รถมัน เคลียร์รถมันเคลียร์รถมันโถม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 มีอะไรใส่หมด เอารถให้แตกนะเอารถให้แตกนะ
รถแตกครับ
แต่
โอเคสวยครับ
แต่
ดักตรงสะพานนี้ไว้ดักตรงสะพานนี้ไว้เคลียร์คนตรงกลางโอเควากิววากิววากิวอยู่กลางวากิวอยู่กลางเราเล่นตรงชายหาดพอเราเล่นตรงชายหาดพอครับตรงสะพานตรงชายหาดหนึ่งเลยกลับมาวากิวเขายืนชั้นกลางอยู่
อ๋อ วากิวไม่ให้ผมกลับครับ
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคกลับมากันกลับมากันโอเคนะเตืองโจผมฝากรายงานบ้านใหญ่นะครับ เคลียร์คนก่อนเคลียร์คนก่อนให้เขาฮิวประตูไปก่อนครับ เหลือ5 นาทีตอนนี้ลาอยู่ไหนวอร์มกับคิมเห็นไหม
เหลือ
อยู่บ้านวากิวหรือว่าอะไร
คิมไปไหนฮะ
อืม
บ้านวากิวไม่มีลาไม่มีลา
ไม่มีลา
บ้านบน บ้าน บ้านบนขวาก็ไม่มีนะฮะ
ส่วนสายล่างก็ไม่มีฮะสายล่างไม่มีคนตีละ
แสดงว่ามันกลับไปการบ้านมันไม่เป็นไร ช่วยวากิวให้ได้แค่นั้น
แต่ แต่บ้านของมันก็โดนเลี้ยงอยู่นะฮะ
โอเค
อ่า แคนบอกวากิวอย่าดันออกมา ได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยว
มา
โอเค
นะเดี๋
ดันออกมา
ตอนนี้
ยวผมต้องพิมพ์บอก
ลาต้องไปพึ่งเกาะเล็กก็ปะ แล้วก็ล่าง
เดวิลอนนี่ก็ไม่ต้องยิงใช่ไหม
ล่างซ้าย
เคลียร์คนไปเคลียร์คนไปนะ เมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ
เดวิลอนนี่เราก็ไม่ต้องยิงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับแต่ถ้าเขาดันออกมาก็ไม่เป็นไรเนาะเราเล่นตรงชายหาดนี่แหละ5 ที เกาะเรานี่ใครเป็นคนเลี้ยงอ่ะดูให้ผมหน่อยดิ
มันเก่ง
ใช่ครับ
อาร์เกสเตอร์ครับ
บนขวา โอเค บนซ้ายเป็นใครเลี้ยงครับบนซ้ายเป็นใครเลี้ยงบ้านลา
อาร์เกสเตอร์อาร์เกสเตอร์ มัน
อ๋อเป็นเกาหลีนี่
ผมอ่าน อ่านไม่ออกอะใช่ใช่ใช่
โอเคแสดงว่าลามันไม่มีบ้านเนาะ
อุ๊ยเจอเอมมี่เกาะไหลกวาดหมดเลยอ่ะ
ใช่ ผมหาลาไม่เจอ
โอเคเรา เอานี้ก็ได้เราเอานี้ก็ได้เราต้องเลี้ยงพันธุ์เราไว้ด้วยครับพันธุ์เราสำคัญ
ไอ อาแคนทำหน่อยว่าลานี่ใครเป็นคนเลี้ยงไว้อยู่อ่ะ
น่าจะเป็นเกาหลีกิวอื่นคุณเก่งเฮ้ยเฮ้ยโทษ
จีนจีนจีน
อ๋ออ๋อ
ทีญี่ปุ่นญี่ปุ่นพันเราพันเราพันเรา เออ คือตอนนี้มีแค่ล่างซ้ายที่เราไม่รู้จักอ่ะ โอเคเดี๋ยว ผมจะกระโดดไปนะเดี๋ยวผมจะกระโดดไปเกาะซ้ายล่างนะครับ ทันไม่ทันไม่เป็นไรลองดูโจ แปลงร่างได้เลยเดี๋ยวเรียกระดมพลให้ทุกคนยกเว้นคนที่กันบ้านใหญ่อยู่ คนที่กันบ้านใหญ่คือโจหน้าเตืองแล้วก็ทีมช่างนะส่วนที่เหลือทุกคนมาเลย
โจไปเลยโจ
แปลงเป็นรถใหญ่ใช้เอมี่แปลงเป็นหน้าม้าชาร์จยิงประตูเลยครับเน้นไว4 นาทีไม่รู้ทันไหมแต่ลองดูก่อนจัดเต็ม ใช้เขาบอกแล้ว ใช่โจมาเลยโทษโจมาเลยโจมาเลยโจมาแปลงรถฝากหน้าเตืองคอบ้านนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ อ่า
ถ้าไม่มีคนกันบ้านน่าจะทันครับทุกคนชาร์จยิงเลย แปลงเป็นหน้าไม้ชาร์จยิงประตู มีหินรีมายารีไปเลยนะ เน้นตีป้อม เพราะบ้านใหญ่เรามีวิซีส่วนหนึ่งช่วยกันบ้านอยู่ครับไม่ต้องห่วง โอเคมาต่อ
วิซีเล่นอยู่หน้าเกิดพี่อยู่
โอเค
ตอนนี้ลาหายแล้วครับทั้งเกาะ
ครับไม่รู้มันไปไหนเหมือนกัน
เกาะบนซ้ายอะไรก็หายหมดเลย
อืมนี่ไปดู
กำขาดแล้ว
โอเคเตรียมโถมนะเตรียมโถมนะ
ก่อนเลยไม่มีลาแล้ว
อืม
เขากลับมาแล้วครับเขากลับมาแล้ว
เขากลับมาจุดไหนฮะ
วิตี้โดด
จุดประตูเลยครับหน้าประตูประตูห้า
อ๋อโอเคโอเคโอเคเตรียมโถมไปเตรียมโถมไป ใช้หินรูนรี skill ได้นะครับใครไม่มีรีแปลงร่างแล้วอะใช้หินรูนรี skill
แตกแตกแตก
แตกครับแตก
โอเคโถมเข้าไปตีบ้านกลางก่อนโถมเข้าไป หน้าไม้เข้าไปชาร์จยิงใส่หินครับ ใช้ท่ายิงแฉกเคลียร์คนก่อนแล้วก็ชาร์จยิงใส่หินเดินเข้าไปเลย เหลือ2 นาทีครึ่งอาจจะทันนะเข้าไปตีหินกลางก่อน
มันเยอะมาก
เออลาอยู่มุมซ้ายบนครับอาณาจักรเปลวไฟ
อ๋อโอเค
มาตีพันรองเหรอ
แต่ว่า
ไม่น่าทันแล้วปะ
ใช่ใช่พิมพ์
ลามันไม่น่าจะได้โอเคงั้นเราก็
ไม่น่าทันเพราะว่า
ใช่ใช่
ตีบ้านนี้ไป ถ้าเขากันไม่ไหวก็ไม่เป็นไรฮะเราเอื้อให้เขาขนาดนี้แล้ว
ครับผม
เราบ้านกลางเราบ้านกลาง ตีหินกลางให้แตกครับตีหินกลางให้แตกมีอะไรใช้หมดเลยเผื่อทันนะ2 นาทีมีสิทธิ์ทันอยู่ 75% หินกลาง ใครที่รู้สึกยืนยากไปตีหินซ้ายรอได้นะครับใครรู้สึกยืนยากพลัง3 ล้านต้นๆเนี่ยไปตีหินซ้ายรอได้1 นาทีวิตามินซีโถมมาบ้านนี้เลยได้ไหมครับ
โยกไปให้หมดเลยฮะ
โยกมาเฮอริเคนได้เลยโยกมาเฮอริเคนให้หมดเลย1 นาทีเผื่อทัน
เฮอริเคน
ใช่ใช่บ้านเราไม่แตกแล้วเดี๋ยวนะเตือนคอบ้านให้ทุกคนมูมา
เลนไหน
เฮอริเคนเลน3ครับ
โอเคค่ะ
ครับสั่งโถมเร็วได้เลยเหลือ1 นาทีแปลงเป็นรถใหญ่ตีบ้านได้เลยครับ
กลางมันเยอะมากโอ้โห
เหลือฝั่งละ60 เปอร์นะทุกคนใครมีหน้าไม้ไปมันหน้าไม้ชาร์จยิงใส่ป้อมด่วนๆครับ คนที่4 ล้านพยายามเคลียร์คนตรงป้อมกลางไว้ คนพลังเยอะพยายามเคลียร์คนตรงป้อมกลางไว้ ไม่ได้ไม่เป็นไรครับเป้าหมายเราสำเร็จไปแล้ว
เข้าตีกลางเลยครับ
เขาตีกลางเลยทุกคนเขาตีกลางเลยครับเหลือ55 เปอร์
น่าจะทันอยู่มีรถวิซี่อยู่
เหลือ 55เปอร์เหลือ55เปอร์รีบ boost damage
แตกครับซ้ายแตก
เอากลางแล้วกลางเลย
ตีกลางเลยครับ
กลางเราได้อยู่แล้ว
ทุกคนโถมกลางครับ20วิ20วินะเหลือ40เปอร์แล้วทุกคน37เปอร์แล้วทุกคนโถมเข้าไปโถมเข้าไป
ได้ได้ได้
สวย
ถมไปเลยถมไปเลย
ทุกคนเราได้3 บ้าน
โอ้ สวยครับ
สวยงามมากพันเราก็ได้หมดเลยทุกคนครับ
เลยครับ
ถึงก็ลาไม่มีบ้านฮะ
สวยครับสวย
ลาวัดเหรอ
ออลามีแค่ก่อเล็กปะถ้าผมจำไม่ผิด
ทุกคนวันนี้สุดยอดมากสุดยอดมากขอบคุณมากๆครับเรียบร้อย
ลาอยู่ลมกรด
ลาไม่ได้เกาะกลาง
ใช่ใช่
สำเร็จทุกอย่างพันเราได้บ้านด้วย
อยู่ก่อเล็กใช่ใช่
พันเราได้บ้านทุกพันเลย
ลาอยู่ก่อเล็ก
เราได้3หลังด้วย
มันมากครับ
เดี๋ยว
สวยครับสวยครับ
โคตรโคตรเจ๋งอะ
โคตรเปรียวครับใช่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 
โอเค